สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้า Mustang ห้าจุดศูนย์ ตัวท็อปสุดนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ไทยนะครับ สีเทาแท้เดิมโรงงานนะครับ มีชุดแต่งรอบคันนะครับ มีท่อนะครับ เดี๋ยวเรามานำเสนอกันว่าดีสวยและแรงขนาดไหนครับ ไปชมกันครับ เจ้า Mustang คันนี้นะครับ เป็นรถศูนย์ Ford Thailand นะครับ ป้ายแดงนะครับ ออกมาในราคา สี่ล้านแปดแสนบาทนะครับ มาดูนะครับโฉมของเขานะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับออกที่ศูนย์ พี เค เอส Automobile นะครับ ความแรงของเขาเนี่ย ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะครับ มากับแรงม้าสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ มากับล้อแม็กยางใหม่นะครับ ยางมิชลินแท้จากโรงงานนะครับ ชุดแต่งแท้คาร์บอนไฟเบอร์แท้รอบคันนะครับ เจ้า Mustang ห้าจุดศูนย์ Minor Change นะครับ จะมีความโดดเด่นนะครับ ตรงไฟหน้าเป็น สาม ขีดนะครับ เป็น Daylight นะครับ ไฟใหญ่จะเป็นไฟวงกลม ด้านข้างจะมีโลโก้ของเจ้า Mustang นะครับ ไฟท้ายของเขานะครับ ก็จะมีไฟ สาม ขีดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ และโลโก้ จี ที ตัวนี้นะครับ เป็นจุดเด่นของเขานะครับ และมีวิ้งหลังนะครับ ที่โดดเด่นรับกับตัวรถ ในส่วนของด้านข้างตัวถังรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของ Aerodynamic นะครับ ที่จะรับกับแรงต้านของลมนะครับ จะทำให้มีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวนะครับ ท่อไอเสีย Remus Valve ปลายคาร์บอนนะครับ ท่อชุดนี้นะครับ เดินตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงปลายท่อนะครับ ท่อของเขานั้นจะปรับได้ถึง สี่ โหมดนะครับ เดี๋ยวปรับได้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ท่อของเขานะครับก็จะปรับได้ถึง สี่ โหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นโหมดไหนบ้างนะครับ มีโหมดเงียบนะครับ โหมดธรรมดา และโหมดสปอร์ตนะครับ และโหมด track นะครับ ก็จะทำให้เสียงท่อต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับเขาก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ หน้าจอนะครับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ จอเป็นระบบสัมผัสนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมนูอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ จากฟังก์ชันที่เป็นภาษาไทยนะครับ ช่องแอร์ของเขานะครับมีถึง สาม ช่องนะครับ เป็นระบบวงกลมเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ หลายองศาเลยทีเดียวนะครับ ไปถึงด้านหลังได้นะครับ มีเบาะคนนั่งนะครับ โลโก้ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Mustang นะครับ สวยงามนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับก็จะเป็นระบบ Motif นะครับ มีฟังก์ชันถึง สี่ ฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับ พร้อมกับเกียร์ Paddle Shift นะครับ บวกและลบทางด้านซ้ายและด้านขวาครับ คันเกียร์นะครับก็อยู่ในระดับที่ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ในส่วนของปุ่มปรับโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะให้ความดิบนะครับ ดูเป็นแบบอเมริกันหน่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่าดีไซน์ของเขาจะคล้ายๆกับเครื่องบินนะครับ ตรงนี้ก็คงความแปลกและไม่เหมือนใครนะ ในส่วนการดีไซน์ใน interior ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายนะครับ เย็บตะเข็บคู่นะครับ สีขาวนะครับ ดูสวยงามนะครับ ภายในของเขานะครับก็ดีไซน์นะครับให้ดูหรูหรานะครับ และกว้างขวางนะครับ เหมาะกับคนที่มีรูปร่างใหญ่นะครับ แบบผมอย่างนี้นั่งรู้สึกว่าสบาย เบาะไม่รู้สึกว่าแข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ผมรู้สึกว่านั่งสบายนะครับ ในส่วนของอ่าการวางเท้าวางมือนะครับ วางได้สุดแขนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่เหลืออีกเยอะครับ กุญแจของเขานะครับ ก็จะเป็นระบบ smart key นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้เสียบเข้าไปนะครับ จะมีโลโก้นะครับของ Mustang นะครับ ม้าวิ่งนะครับ ตรงนี้สวยนะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ ผมมีปุ่มเปิดต่างๆนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ วางเครื่อง ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เต็มห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนี้แน่นเลยนะครับ ดูนะครับ หม้อพักน้ำนะครับ ยังใสๆอยู่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีการถอดแกะหรือรื้อ modify ใดๆนะครับ ห้องเครื่องอยู่นี่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ สวยนะครับ คานต่างๆนะครับ ไม่มีการแกะ รื้อหรือยกซ่อมใดๆนะครับ ในส่วนของช่องเติมน้ำมันของเขานะครับ ก็จะไม่มีฝาปิดอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถเอาที่เสียบเติมเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mustang คันนี้นะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ รีวิวเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Mustang คันนี้นะครับ สนนราคานะครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตอนป้ายแดงเนี่ยราคาของเขานะครับสูงถึงเกือบ ห้า ล้านบาทนะครับ ประหยัดไป หนึ่ง ล้านบาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ยังมี warranty ศูนย์นะครับ ห้า ปี และซ่อมศูนย์ได้ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งดูแลเช็คระยะทางไป หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเองนะครับ เหมือนได้ป้ายแดงนะครับ และประหยัดลงไปถึง หนึ่ง ล้านบาท และถ้าท่านอยากมาชมนะครับ เจ้ารถ Mustang คันนี้นะครับ เชิญได้ที่โชว์รูม AB Premium Motor ถนนกาญจนาภิเษกและถ้าชอบรถของ AB Premium Motor กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรถยนต์ที่เข้าใหม่นะครับ แล้วเจอกันที่ AB Premium Motor
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา